แอดมาที่งานกาชาดประจำปี สองห้าหกหก ของรางวัลมากมายเลยงานเริ่มแล้วเราไปดูมีอะไรบ้าง หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบ สิบเอ็ด สิบสอง หุยเจอท่านผู้ว่าสวัสดีครับท่านผู้ว่าครับ
สวัสดีครับ อ๋อ
ท่านผู้ว่าครับงานกาชาดเริ่มแล้วยังครับ
พรุ่งนี้ครับพรุ่งนี้นะครับ
พรุ่งนี้นะ แล้วมีอะไรบ้าง
นี่พอดีมาเขามาดูว่ามีผู้จิตผู้มีจิตศรัทธา
ปีนี้
ที่จิตเป็นกุศลนะครับบริจาค รถมอเตอร์ไซค์นะครับให้กับทางเหล่ากาชาดจังหวัดชุมพรเนี่ย ยี่สิบเอ็ดคันนะครับปีนี้
โอ้ปีนี้
ก็กำลังมาดูกันว่ามีใครบ้างเนี่ยครับ
ครับ
โอ้โหนะครับมีผู้มีจิตศรัทธาเนี่ยครับ
วิจิตรพันธ์สมบูรณ์การศิลาสิริมงคล
รวมทั้งหมด ยี่สิบเอ็ดคันนะครับ อย่างคุณณัฐวรรณฉายบุตรนะครับบริจาคถึงแปดคันคนเดียวเลยนะท่านเดียวนะฮะ
โอ้โหคนเดียวแปดคันเลย
คนเดียวแปดคันนะครับ แล้วก็มีบริษัท เอเพ็ก นะครับบริจาคตู้เย็นให้เราให้กาชาด
ครับ
บริษัทเดียวสามสิบตู้เลยนะครับ
สามสิบตู้
มีตู้เย็นทั้งหมดหกสิบสี่ใบ
ครับ โอ้โห
ผ้าห่มอีกเยอะแยะมากมายปีนี้
ครับ
พี่น้องชาวชุมพรมีจิตเป็นกุศลนะครับบริจาคของรางวัลมาสนับสนุนทาง เหล่ากาชาดจังหวัดชุมพรมาใช้ในการ ออกร้านทำนาวากาชาดนะครับก็ สามพัน กว่าชิ้นเกือบ สี่พัน ชิ้นรางวัลใหญ่ๆนะครับ
โอ้
มากมายมหาศาลนะฮะก็มาสำหรับผู้มีจิตเป็นกุศลมาร่วมทำบุญกับกาชาด
ครับ
โดยซื้อ ตั๋วเขาเรียกอะไรบัตรกาชาดใบละยี่สิบบาทนะครับ
บัตรกาชาด ครับ
ก็มีโอกาสได้ลุ้น รางวัลนะครับใครมีจิตเป็นกุศลทำบุญถึงกาชาดชุมพรก็เอาเงินไปช่วยเหลือผู้ยากไร้ผู้ประสบ
ครับ
สาธารณภัยผู้ประสบเหตุผู้ผู้พลภาพคนไม่มีคนดูแลต่างๆนะครับก็เงินนำเงินรายได้จากการออกร้านครั้งนี้ไปช่วย คนชุมพรทั้งหมดเลยนะครับแล้วก็ได้รับการสนับสนุนจากพี่น้องชาวชุมพรผู้มีจิตเป็นกุศลทั้งหลายมากมายในวันนี้นะครับ
แล้ว มันยี่สิบกว่าคันอะท่านผู้ว่าเราจะออกให้หมดเลยไหมครับ
ก็ ก็หลักการที่ทางเหล่ากาชาดจังหวัดชุมพรคือว่าเรามีงานตั้งแต่สิบเจ็ดถึงยี่สิบห้านะเก้าวันเก้าคืนนะครับก็เอาเก้าหารของ
ครับ เก้าหารเลยออกให้หมดเลย
เก้าหาร ก็วันที่สิบเจ็ดไม่ออกก็เอาของทบไปวันที่สิบแปด สิบแปดไม่ออกก็ทบไปสิบเก้า ก็พยายามให้ออกให้หมดแล้วอย่างปีที่แล้วเราก็เอาของรางวัลทุกชิ้นก็ออกหมดทุกวัน
ไม่เหลือแม้แต่ชิ้นเดียว
ไม่เหลือเลยนะครับปีที่แล้วคนมาซื้อไม่ทันไม่เหลือเลยไม่ขนกลับเลย นะครับตั้งแต่ปีที่แล้วปีนี้ก็จะทำเหมือนปีที่แล้วไม่ให้ของเหลือขนกลับเลยเพราะว่าเป็นของที่พี่น้องชาวชุมพรที่สนับสนุนทางเหล่ากาชาดชุมพรมานะครับ
โอ้ ครับ
บริจาคมาสำหรับผู้มีจิตอันเป็นกุศลผู้มีจิตใจอยากช่วยเหลือคนอื่นนะครับถ้าใครเข้ามาร่วมกิจกรรมนะครับก็มีโอกาสในการได้รับสิ่งของที่พี่น้องชาวชุมพรมอบมาให้ทางเหล่ากาชาดจังหวัดชุมพรในครั้งนี้นะครับก็เรียนเชิญนะครับตั้งแต่พรุ่งนี้เป็นต้นไปเนี่ยครับนาวากาชาดนะครับก็ได้รับการสนับสนุนจาก ภาคส่วนต่างๆนะครับอย่างเรือนี่ก็ของคุณวนัทแต้ไพศิษฐ์พงศ์บริษัทเวทโกนะครับ
ครับ ครับ
ไฟนี่ก็ของแพรปาพรเพชรมาช่วยทำนะคนมาช่วยกันทำมากมายนะครับ
อื ม เอาเรือของจริงเลยแล้วก็ไฟก็ของจริงด้วย
จริงของจริงเป็นเรือนะครับเป็นนาวากาชาดนะปีนี้ปรับรูปแบบใหม่นะครับเพื่อสร้างสีสันแล้วก็เป็นการทำให้คนที่มา ร่วมงานบุญงานกุศลเนี่ยมาร่วมกิจกรรมตัวนี้ได้เห็นบรรยากาศแล้วก็ได้
ครับ ครับ
มีส่วนร่วมในกิจกรรมครั้งนี้นะครับ
ครับ โอเคก็เชิญชวนมาเที่ยวกันนะครับงานเริ่มแล้ววันนี้บ๊ายบายไปแล้ว
เสร็จแล้ว เสร็จยังเห็นไหม